สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักครึ่งปีแรกนะคะ ของปี 2566 นะ หรือว่าปี 2023 นะคะ ครึ่งปีแรกก็คือมกราคมถึงมิถุนายนนะคะ มาถึงคิวของชาวมีนกันแล้วนะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ดูได้ทั้งราศีนะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่เนี่ยได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยนะคะ เมไม่ fix เลยนะคะเป็นดวงทั่วไปนะ เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือคนที่มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ดูได้ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่าคุณเลิกกันแล้วกับคนรักเก่าเนี่ยมีดวงสถานะโสดสนิทแล้วก็สถานะรอรักเก่าให้นะคะ ซึ่งดวงครึ่งปีแรกเมย์ทำนายให้แล้วด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดหรือว่าคนรอรักเก่าเนี่ยคุณสามารถไปหาดูได้ใน playlist ช่องเมย์ได้เลยนะคะ อยากให้ดูดวงให้ตรงกับสถานะตัวเองนะคะ เพื่อความแม่นยำนะ ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกท่านด้วยนะคะ ใครดิวกับชาวมีนก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้ แล้วก็พลังงานเนี่ยมันอาจจะสลับข้างกันได้นะคะ คุณปรับตัวเองได้เลยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มจับไพ่กันเลย กองแรกเนี่ยเป็นพลังงานความรักในอดีตนะคะ กองที่2เป็นพลังงานความรักในปัจจุบัน สุดท้ายเป็นอนาคตนะคะ ก็คือมกราถึงมิถุนายนนะคะ ท้ายสำรับมีไพ่6คทาขึ้นมากับหัวเนาะ มันก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่ความสัมพันธ์ในช่วงของต้นปีแรกเนี่ย มันจะมีทั้งพอใจไม่พอใจนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาบ้าง มีอะไรที่ติดขัดบ้าง ยังไงก็ต้องให้โอกาสกันนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆใส่กัน รับรองว่าสามารถเอาชนะปัญหาได้แน่นอน สามารถผ่านพ้นทุกปัญหาได้แน่นอนนะ ค่ะ เรามาเริ่มจากพลังงานในอดีตกันเลยนะคะ มีไพ่ The Strength กับหัวนะคะ มี Hermit กับหัว มี7ถ้วยกับหัว แล้วก็ Ace of Cups ที่กลับหัวไพ่ขึ้นมากับหัวหมดเลยนะ เมย์มองว่าในอดีตก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยมั่นคงอะนะคะ มันมีการสั่นคลอนขึ้น อาจจะเป็นปัญหาภายนอกที่รุมเร้าเข้ามานะคะ แล้วก็บวกกับปัญหาของความไม่เข้าใจกันด้วยนะคะ ความไม่ชัดเจนต่างๆ แต่เมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยมีความรักที่จริงใจต่อกัน ก็เลยมีการยอมล้อมชอมกันนะคะไพ่ The Strength กับหัว แล้วก็ Hermit ที่กลับหัวบ่งบอกว่าเมื่อมีปัญหามีความไม่เข้าใจอ่ะคุณมักที่จะเปิดอกคุยกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงอยู่นะคะ ยังเลือกที่จะให้โอกาสกันและกัน แล้วก็ไปต่อเนาะในอดีตนะคะ ทีนี้มาดูปัจจุบันกันบ้าง มี10คทากลับหัวนะคะ มีไพ่ราชินีถือเหรียญ มี3เหรียญ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญ ถ้าเกิดว่ามีการโกรธกันงอนกันเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่คุณจะปรับความเข้าใจกันได้ มีฝ่ายหนึ่งอย่างน้อยที่กลับไปง้อนะคะ แล้วก็มีการเปิดอกคุยกัน คือคุณสองคนมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเนี่ยคุณมักจะเคลียร์ใจกันเสมอนะคะ และเมื่อเคลียร์กันแล้ว เมื่อคุยกันแล้วเนี่ย ก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันดีด้วย มีการให้อภัยกันนะคะ มีการทิ้งภาระหรือว่าทิฐิในใจนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันจริงใจต่อกัน แล้วก็มีความรักที่มั่นคงเนี่ยมันทำให้คุณสองคนยังเลือกที่จะไปต่อนะคะ ตรงนี้สบายใจได้ ปัจจุบันเนี่ยเมย์มองว่าพลังงานดีขึ้นมากเลยนะคะ ทีนี้ในอนาคตเนี่ยมีอะไรต้องระวังบ้างนะ เท่าที่ดูเนี่ย มันก็ยังมี เรื่องราวปัญหาอยู่นะคะ แต่ว่าเมย์มองว่าคราวนี้ปัญหาจะไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับคนสองคนที่ไม่เข้าใจกัน แต่จะเป็นปัญหาภายนอกมากกว่าที่เราควบคุมไม่ได้เนาะ ไพ่เก้าดาบขึ้นมากับหัวแปลว่าปัญหาเก่าๆระหว่างคุณสองคนเนี่ยสามารถที่จะสะสางไปได้แล้ว แต่ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจอื่นๆที่จะเข้ามานะคะ ไพ่ห้าถ้วยแล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบกับหัวเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินของแต่ละฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะ มันมีอุปสรรค มันไม่สามารถที่จะโฟกัสอยู่ที่ครอบครัวหรือว่าความรักความสัมพันธ์ได้ มันต้องเอาเวลาไปแก้ไขสิ่งอื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ไพ่8ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเนี่ยฝ่ายที่มีปัญหาเนี่ยต้องการเวลานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะคะ เพราะว่าต้องเอาเวลาไปใช้แก้ปัญหาส่วนตัวเนาะ อย่างที่เมย์บอกนะหน้าไพ่มันสับข้างกันได้มันอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ไม่มีเวลาให้กับคนรักนะ แต่เมย์มองว่าเรื่องของความเข้าใจกันเนี่ยมีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเป็นเรื่องอื่นๆ ที่มันเป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ ย้ำนิดนึงนะคะว่าช่วงมกราจนถึงมีนาคมเนี่ยมันจะยังมีเรื่องราวของอุปสรรคที่เราควบคุมไม่ได้อยู่เยอะ เพราะว่า ลัคนาราศีเมษเนี่ยโดนดาวมฤตยูกุมอยู่นะคะกุมลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองแล้วก็ดวงโลก มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกๆราศีจะได้รับผลกระทบนะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือว่าความโชคร้ายต่างๆ อุปสรรคต่างๆ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่สบายใจนะคะ ในช่วงต้นปีนะ แต่ว่าหลังจากกลางมีนาคมไปแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูจะย้ายออกจากลัคนาราศีเมษไปแล้วนะคะ ก็ไม่นานนะคะ ประมาณ2เดือนกว่าๆนะคะ จากนี้เนาะ ทุกคนเจอเหมือนกันหมดนะคะ ทั้ง22ราศีนะ มีเพื่อนนะคะ ช่วงนี้เวลาที่เราแบบว่าอยู่ในสังคมเนี่ยเมย์เตือนนิดนึงว่าต้องไม่ใจร้อนใส่กันนะคะ เพราะว่าทุกคนจะมีเรื่องให้ตัวเองหงุดหงิดอยู่นะคะ เพราะว่ามันกระทบมาจากเรื่องของการกุมลัคนาของดาวมฤตยูนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราก็ร้อนอีกฝ่ายหนึ่งก็ร้อนเนี่ยมันเป็นปัญหาเป็นเรื่องกันได้ง่ายนะคะ จะสังเกตว่าช่วงนี้คนจะทะเลาะกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเรารู้เท่าทันเนี่ยเราต้องป้องกันนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ เราจะได้รอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะ ขอไพ่นะคะ Oracle 3ใบนะคะ เช็คดูว่าพลังงานความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มีไพ่ trust นะคะ let go to issue แล้วก็ไพ่ forgiving and learning ไพ่ดีมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ รักนี้เป็นรักแท้ต่อกัน ไม่ว่าจะมีปัญหาหนักเบาแค่ไหนให้อภัยกันเสมอนะคะ ให้อภัยเสร็จก็เรียนรู้จากความผิดพลาดด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเหมือนเดิมอีก แล้วก็ let go to issue คุณสองคนมีการปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ไปพยายามจะควบคุมสถานการณ์หรือว่าควบคุมคนรัก ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณก็เลยดีขึ้นตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะคะ สิ่งที่จะทำให้กวนใจหรือว่ารบกวนความรักก็คือเรื่องของอุปสรรคภายนอกเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะ ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ราศีนะคะ ที่ดวงความรักอ่ะดีตั้งแต่ต้นปีนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปพ่ายแพ้ให้กับความมฤตยูที่กุมลัคนาราศีเมษแหละมันมีความวุ่นวายเยอะนะคะ แต่ในกรณีของคุณมีนกับคู่รักเนี่ย คุณมีความเข้าใจกันในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีแล้วนะคะ เรื่องอื่นๆก็ช่วยกันแก้ไขไปนะ ปัญหาเศรษฐกิจการเงินอะไรแบบนี้นะคะ ให้คำแนะนำ3ใบนะคะ ให้ชาวมีนแล้วก็ชาวสอง In the near future นะคะ if you believe แล้วก็ communicate clearly นะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าคุณสองคนมีข้อดีก็คือการสื่อสารกันนั้นดีมาก การพูดคุยกันตลอด การเคลียร์ใจตลอดทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงอยู่แล้วก็ไปในทิศทางที่มันดี ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคก็ตามนะคะ if you believe ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่นค่ะ คุณเอาชนะได้ทุกอย่างทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือว่าเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่คุณต้องเจอเนาะ แล้วก็ in the near future ก็แปลว่าปัญหาไม่ได้อยู่กับเรานานนะคะ เดี๋ยวภายใน 2-3 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวมันก็จะหมดไปนะคะ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาแทนที่นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ อะไรไม่ดีทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวมีน ขอบคุณชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วย ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าร้านหินมงคลชโยของเมย์ยังลดราคาให้นะคะ ทุกออเดอร์ 10% นะคะ ก็ตั้งแต่ธันวาคมจนถึงมกราคมเนี่ยยังลดอยู่นะคะ ถ้าคุณสั่งซื้อนะคะ คุณก็สามารถแจ้งเมย์ได้ว่าสั่งซื้อมานะคะ เพราะว่าเห็นจากช่องเมเม่ชาแนลเนี่ยเมย์จะได้ลดราคาให้คุณนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มาใหม่นะคะสำหรับหินเชอรี่ควอตซ์นะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะพิเศษเลย รุ่นนี้นะคะขายดีมากนะคะ เมย์ได้มาใหม่อีกแล้วนะ ก็เป็นหินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่ chayo_stone ค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ